ค่ะช่วง Thailand I Love You ในวันนี้นะคะก็จะพาไปจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะนะคะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามนะคะก็คงจะเดินทางผ่านที่จังหวัดสระบุรีนะคะมีทั้งไปเที่ยวนะคะไปเล่นน้ำตกนะคะหรือว่าอาจจะไปซื้อของนะคะซื้อของรับประทานที่นี่ก็เป็นจังหวัดที่มีของกินเยอะทีเดียวค่ะนะคะเป็นของขึ้นชื่อทั้งสิ้นนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะนะคะเราก็จะไปทำความรู้จักนะคะกับผลไม้ค่ะที่เรียกว่าเป็นผลไม้ประจำจังหวัดก็ว่าได้นะคะแล้วก็ที่พิเศษค่ะนะคะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีค่ะท่านรองผู้ว่ากิตติศักดิ์ธีระวัฒนาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณมีนาครับ
ค่ะ ค่ะพูดถึงจังหวัดสระบุรีนะคะก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะคนเดินทางมีทั้งไปเที่ยวเดินทางผ่านกันไปซื้อขนมหรือว่าไปเล่นน้ำตกกันนะคะแต่ว่าในวันนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าเราจะมาทำความรู้จักกันเรื่องของ ผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสระบุรีนั่นก็คือมะม่วงมันหนองแซงนะคะอยากให้ทางท่านรองผู้ว่าได้อธิบายว่าทำไมถึงได้รับเป็นสิ่งที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยค่ะ
ครับคุณวีนาครับและท่านผู้ชมครับมะม่วงพันธุ์
ค่ะ
มะม่วงมันหนองแซงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ชื่อเนี่ยก็ลงท้ายด้วยหนองแซงเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสระบุรีครับ ก็มีเรื่องเล่าในอดีตนะครับว่า
ค่ะ
พ่อเฒ่าทิมนะครับเป็นชาวอำเภอหนองแซงอยู่ที่บ้านหนองน้ำสร้างเนี่ยนะครับได้ ไปเยี่ยมญาตินะครับที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ไปพักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ก็ได้รับประทานมะม่วงที่นั่นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีรสชาติอร่อย ก็เลยเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยฮะ จากที่กรุงเทพมหานครเนี่ยกลับมาเพาะ นะครับที่บ้านเกิดนะฮะ3เมล็ดด้วยกันนะครับปรากฏว่า พอเพาะปลูกแล้วเนี่ยก็มีการเจริญงอกงามขึ้นมาแล้วก็มีผลผลิตออกมา ต้นแรกเนี่ยนะครับ มีผล ขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่าเป็นมะม่วงหัวช้าง ต้นที่2เนี่ย จะมีลักษณะเวลาสุกแล้วเนี่ยครับ ส่วนของหัวจะเป็นสีแดงนะครับ เราเรียกว่ามะม่วงตลับนาค ส่วนต้นที่3 เนี่ยครับ
อืม
จะมีลักษณะเป็นมะม่วงที่มีผลขนาดกลางๆไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปผิวนวลนะครับละเอียดนะฮะรสชาติหวานมันนะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ารสชาติอร่อยมาก นะครับก็
อืม
เลยเป็นที่มาของการตั้งชื่อเป็นมะม่วงพันธุ์หนองแซง นะครับซึ่ง ชาวบ้านพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็มาขอเมล็ด ไปขยายพันธุ์ไปเพาะปลูกในพื้นที่ของอำเภอหนองแซงก็ในอดีตก็มีการปลูกเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
มีรสชาติหวานมันแล้วก็เป็นที่นิยมในอดีตอย่างมาก นะครับก่อนมะม่วงพันธุ์เขียวเสวยอะไรด้วยนะครับมะม่วงมันหนองแซงนี่จะขึ้นชื่อมาก แต่ด้วย ลักษณะทาง ลำต้นของเขาและก็ผิวพรรณรสชาติเขาเนี่ยนะครับมีความหวานมันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่ ชอบของแมลงโดยเฉพาะหนอนด้วงฮะหนอนด้วงนี่ก็จะไปเจาะที่ลำต้น นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกษตรกรเนี่ยไม่ดูแลนะครับไม่ ทำการ รักษาหรือแก้ไขปัญหาเนี่ย มะม่วงก็จะยืนต้นตายนะครับ
อื
ในอดีตเนี่ย
ม
ก็จะไปเจาะที่ต้นแล้วก็ทำให้ต้นตายมะม่วงก็ จะไม่มีลูกจะไม่เกิดผลผลิตนะครับ
อืม
ปริมาณก็ลดน้อยลงครับ ก็เป็น
ค่ะ
เรื่องที่เกษตรกรจะต้องคอยดูแลนิดนึงก็ ไม่เป็นที่นิยมในการปลูกนะครับก็ทำให้มะม่วงพันธุ์หนองแซงเนี่ยมีจำนวนการปลูกที่ลดน้อยลงไม่เหมือนกับมะม่วงพันธุ์อื่นๆที่
อ๋อ
ไม่ต้องการดูแลอะไรมากมายนะครับ
อ๋อค่ะ
ปลูกตามหัวไร่ปลายนาได้ผลผลิต แต่ด้วยความของมะม่วงพันธุ์หนองแซงนี่ต้องดูแลนิดนึงก็มีปัญหาเรื่องหนอนด้วงไปเจาะนะครับลำต้นนะครับก็ทำให้เกษตรกรไม่นิยมปลูก ทางจังหวัดเรานะครับ
อืม ค่ะ
สระบุรีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผลดำธรรมเนี่ย ก็ได้มอบหมายให้ผมนะครับ ลงไปพื้นที่ที่หนองแซงแล้วก็ร่วมกับทางท่านนายอำเภอหนองแซงทางกลุ่มเกษตรกรเนี่ยนะครับ รวมถึงทางกรมวิชาการเกษตรนะครับเข้าไปช่วยแนะนำทางด้านวิชาการแก้ไขปัญหาเรื่องหนอนด้วงแล้วก็จะมีการขยายผลการ ปลูกการผลิตมะม่วงเพิ่มขึ้นในอนาคตครับเบื้องต้นครับ
ค่ะ แล้วก็จำนวนสวนที่ถูกหนอนด้วงที่แบบมันลุยไปอย่างเงี้ยนะคะท่านรองผู้ว่า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทำให้สวนของมะม่วงหนองแซงเนี่ยยังอยู่มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ตอนนี้ก็มีปริมาณอยู่ ไม่เยอะมากนะครับก็มีอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
40-50 สวนแต่ก็แต่ละสวนนี่ก็ปริมาณก็ยังไม่เยอะก็จะปลูกหนองแซงด้วยปลูกพันธุ์อื่นร่วมๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจาก
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางจังหวัดก็ได้มีการเสนอขึ้นบัญชี นะครับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ให้กับมะม่วงพันธุ์หนองแซงแล้วก็ได้รับนะครับ การเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เป็นมะม่วง มันหนองแซงสระบุรีเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2563 นะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เครื่องยืนยันว่าเป็นมะม่วงที่มีการผลิตแล้วก็ เกิดขึ้นจาก พื้นที่ชุมชนของหนองแซงเองลักษณะเด่นอีกอันหนึ่งก็คือ มีการนำเอาต้นพันธุ์เนี่ยไปปลูกที่อำเภออื่นๆใกล้เคียง นะครับผลผลิตออกมาเนี่ยรสชาติก็จะไม่หวานมัน
ค่ะ
เหมือนกับที่ปลูกที่หนองแซง
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าจะทานมะม่วงพันธุ์หนองแซงที่อร่อยนะครับก็ต้องไปที่อำเภอหนองแซงที่เดียวนะเพราะงั้นเราลองเทียบเคียงกันดูแล้วว่าอำเภอใกล้ๆที่ไปปลูกมีผลผลิตเช่นเดียวกันครับคุณวีนาแต่ว่า
ค่ะ
รสชาติเนี่ยจะไม่เหมือนที่หนองแซงครับ ก็จึงเป็นที่มาที่เรานำเสนอ
อ๋อ
เป็นสินค้า GI อีกชนิดหนึ่งของจังหวัดสระบุรีด้วยกันครับ
ค่ะ นะคะแต่ว่าเรื่องของหนอนด้วงนะคะที่มาทำลายแล้วก็เรื่องของผลผลิตอันนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะท่านรองผู้ว่าเพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ย
ครับ
กลัวว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้มะม่วงมันหนองแซงเนี่ยสูญพันธุ์ไปเนี่ยเสียดายนะคะพูดถึงมะม่วงมันหนองแซงต้นที่เป็นต้นพันธุ์ที่ พ่อทิมเนี่ยเอามาจากกรุงเทพณปัจจุบันนี้มันยังอยู่ไหมคะ
น่าจะไม่อยู่แล้วครับ ในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
ทาง จังหวัดเองเนี่ยในอดีตเนี่ยให้ความสำคัญกับต้นมะม่วงมันหนองแซงมากนะครับ
ค่ะ
ที่ วัดเขารวกนะครับหรือวัดศรัทธาประชากรเนี่ยนะครับเมื่อครั้ง ในอดีตเนี่ยนะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับได้เสด็จพระราชดำเนิน กฐินต้นนะครับ ที่ วัด ศรัทธาประชากรเนี่ยนะครับเมื่อ วันที่ 24 ตุลาคม 2524 พระองค์ได้ทรงปลูกต้นมะม่วงพันธุ์หนองแซงเนี่ย ที่วัดเขารวกแห่งนี้ด้วยครับปัจจุบันเนี่ยต้นนี้ยังอยู่ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านผลดันธรรมเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ได้กรุณามอบนโยบายที่จะมีการสืบสานรักษาต่อยอดมะม่วงของพ่อนะครับซึ่งทางจังหวัดเนี่ย กำลังดำเนินโครงการนี้อยู่เพื่อที่จะ เป็นการขยายพันธุ์นะครับมะม่วงพันธุ์หนองแซง
ค่ะ
ที่เป็นต้น ที่พ่อทรงปลูกเอาไว้ที่วัดเขารวกเมื่อปี 2524 ให้กับเกษตรกรไปปลูกเพื่อเพิ่ม
ค่ะ
จำนวนผลผลิตในอนาค
อื
ตที่จะถึงนี้ด้วยครับ
ม ค่ะอุ๊ยดีจังนะคะแล้วก็คือยังไงเนี่ยก็ต้องปลูกในพื้นที่ของอำเภอหนองแซงจะไปปลูกที่อื่นเนี่ยมันก็จะแบบรสชาติก็จะเพี้ยนๆไปนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยคือพื้นที่เนี่ยมีเพียงพอหรือว่าเราสามารถที่จะขยายจำนวนสวนได้ไหมคะ
มีเพียงพอครับตอนนี้เกษตรกรก็เริ่มกลับมาให้ความสนใจแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทางด้านกรมวิชาการเกษตรนะครับก็ได้ลงมาให้ความรู้ให้คำแนะนำในการ แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมะม่วงพันธุ์หนองแซงเนี่ยโชคดีนิดนึงครับ ออกผลผลิตด้วยกัน3รุ่น ในอดีตเนี่ยครับมะม่วงพันธุ์หนองแซงจะออกผลผลิตแค่ปีละ1ครั้งในเดือนกุมภา
โอ้โฮ ค่ะ
แต่ปีนี้พิเศษนิดนึงครับออกมา3รุ่นรุ่นแรกเนี่ยออกเมื่อช่วงเดือนกุมภา
ค่ะ
จำนวนก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับส่วนรุ่นที่2เนี่ยออกช่วงปลายเดือนมีนาถึงต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงที่ทางจังหวัดนะโดยทางอำเภอหนองแซงร่วมกับทางเทศบาลตำบลหนองแซงเนี่ยได้จัดงาน มะม่วงพันธุ์หนองแซงขึ้นนะครับที่ อำเภอ5วันนะครับก็ได้นำผลผลิตมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนี่นะครับ
ค่ะ
มาเยี่ยมและก็มาเลือกซื้อนะครับสินค้ามะม่วงพันธุ์หนองแซงเนี่ยจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจำหน่ายไปประมาณ 1,000 กิโล ซึ่งปัจจุบันนี้ก็หมดแล้วครับตอนนี้ผลผลิตเนี่ย มะม่วงพันธุ์หนองแซงเนี่ยกำลังโตนะครับและก็จะแก่สุกจะแก่แล้วก็พร้อมเก็บได้เนี่ยประมาณสักปลายเดือนเมษาก็จะออกอีกรุ่นหนึ่งซึ่งจะมีอยู่จำนวนสักประมาณ 200-300 กิโล
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เกษตรให้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับที่พลาดโอกาสจาก ในช่วง2รุ่นที่แล้วเนี่ยไม่ได้รับประทานเนี่ยยังมีโอกาสช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยนะครับจะมีอีกรุ่นหนึ่งครับ
ค่ะ อืมค่ะช่องทางการจำหน่ายค่ะท่านรองผู้ว่าคือ ลูกค้าต้องมาซื้อที่สวนเองหรือว่าเราสามารถที่จะจองได้หรือว่ามีการซื้อกันทางออนไลน์อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ครับเบื้องต้นท่านนายอำเภอหนองแซงเนี่ยท่านได้ จัดให้มีการสั่งจองนะครับเดี๋ยวเราจะพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันให้มีการสั่งจองแล้วก็มีการบริหารจัดการในเรื่องของการซื้อในอนาคตนะครับเบื้องต้นปัจจุบันเนี่ยครับก็ยังต้องมาที่สวนอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
มาช่วงของการจัดงานเทศกาลมะม่วงมันหนองแซงเนี่ยนะครับในช่วงของปลายเดือนมีนานะครับของทุกปีเนี่ยครับก็จะมีการจัด
ค่ะ
มหกรรมมะม่วงพันธุ์หนองแซงเนี่ยนะครับ ที่อำเภอหนองแซงก็จะมีผลผลิตมาจำหน่ายครับ
อ๋อคือต้องมาซื้อที่งานจะไม่มีแบบว่า นำผลผลิตจากสวนเนี่ยออกไปส่งตามพวกตลาดค้าส่งอะไรใหญ่ๆแบบนี้
ตอนนี้ผลผลิตเรายังน้อยอยู่ครับคุณวีนาครับไม่สามารถที่จะส่ง
อ๋อ ค่ะ
ไปตามศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้าต่างๆได้เพราะปัจจุบันเนี่ยครับที่สวนที่มีอยู่เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ถูกจองแล้วก็
ค่ะ
มีการมาซื้อที่สวนเนี่ยหมดไปก่อนด้วยซ้ำไปครับก็ท่านนายอำเภอก็กำลัง
ค่ะ โอ้โฮ
จะทำแอปพลิเคชันทำระบบการสั่งจองในอนาคตของปีหน้าเนี่ยเพื่อจะบริหารแล้วก็จะดูจำนวนมะม่วงของทั้งอำเภอว่ามีปริมาณเท่าไหร่ นะครับจะจัดสรรแล้วก็มีการสั่งจองล่วงหน้ากันได้อย่างไรอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
เรื่องที่ทางจังหวัดและทางอำเภอกำลังจะพัฒนาในอนาคตครับ
ค่ะคือปริมาณกำลังการผลิตที่ ปลูกมะม่วงมันหนองแซงที่ออกมาก็คือจำนวนนี่จะเท่าเดิมแต่จะไม่สามารถที่จะเพิ่มไปจากนี้ได้ใช่ไหมคะ
เบื้องต้นณปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่าเดิมอยู่แต่ว่าปีนี้
ค่ะ
เราเพิ่มผลผลิตโดยการเราจะแจกต้นพันธุ์ไปให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
โดยการนำกิ่งพันธุ์ต้นไม้ที่พระองค์ท่านทรงปลูกนะครับมาขยายพันธุ์อันนี้ก็จะทำให้
ค่ะ
ผลผลิตเนี่ยเร็วขึ้นมาก็อาจจะต้องใช้เวลาสัก
ค่ะ
ปี2ปีนิดนึงครับแต่ช่วงนี้แหละเราก็พยายามดูแลสวนที่มีอยู่เนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ให้มีผลผลิตที่มีจำนวนมากโดยเฉพาะ
อืม
ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ มี แมลงปีกทองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาทำให้มะม่วงเนี่ย ทำให้ผลเนี่ย เสียหายอยู่ก็พยายามให้เกษตรกรเนี่ยห่อมะม่วงแล้วก็
ค่ะ
พยายามรักษาแล้วก็ดูแลมะม่วงเพื่อให้ผลผลิตเนี่ยมีจำนวนมาก
อืม
เพื่อให้กับเพียงพอกับความต้องการของตลาดอยู่อันนี้ทางกรมวิชาการเกษตรทางจังหวัดก็เข้าไปแนะนำเกษตรกรให้บำรุงรักษาดูแลมะม่วงที่เรามีอยู่เนี่ยครับให้มีผลผลิต
ค่ะ ค่ะ
ให้เพิ่มสูงขึ้นเท่าที่จะทำได้ครับ
ค่ะอันนี้ปัญหาอย่างเดียวก็คือเรื่องของพวกแมลงที่ไปเจาะอะไรอย่างพวกค้างคาวล่ะคะถ้าเราพูดว่ามีแอบไปแบบว่าเจาะมะม่วงก่อนที่จะนำออกมาขายด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับค้างคาวไม่มารบกวนมะม่วง มันหนองแซงเลย พูดถึงค้างคาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสระบุรีและอำเภอหนองแซงเนี่ยก็อยู่ที่วัดหนองสีดา เป็นค้างคาวแม่ไก่
ค่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
อยู่ที่วัดหนองสีดา นะครับซึ่งโดยปกติแล้วค้างคาวก็จะ รับประทาน พืชผักนะครับ
อา
โดยเฉพาะอาจจะเป็นเมล็ด
ค่ะ
ของต้นโพอะไรต่างๆนี่ครับแต่มะม่วงจะไม่ทำอันตรายอะไรเลยเป็นที่แปลกมากครับบริเวณพื้นที่ที่วัดหนองสีดาเนี่ยครับบริเวณใกล้เคียงเนี่ย
ค่ะ อ้อ ค่ะ
จะไม่ถูกทำลายหรือถูกรบกวนด้วยค้างคาวแม่ไก่เลยครับ
อ๋อ ค่ะก็คืออยู่ในพื้นที่ของอำเภอหนองแซงแต่ว่าเขาไม่มากินมะม่วงตามสวนของชาวบ้านเลยไม่เคยเลยไม่เคยเจอปรากฏการณ์นี้เลย
ไม่เคยเจอเลยครับเขาก็จะอยู่ที่วัดหนองสีดาแล้วก็จะอาศัยอยู่ตามต้นไม้รอบๆวัดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราไปที่วัดเนี่ยเราก็จะเห็นค้างคาวเนี่ยเกาะในช่วงกลางวันแล้วก็ห้อยโหนนะครับอยู่ในช่วงกลางวัน
ค่ะ
เป็นพันๆตัวเลยครับอยู่รอบๆวัดนะครับโดยเฉพาะที่ต้นโพนะครับ
นอน ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนการหากินของ ค้างคาวแม่ไก่เนี่ยนะครับ กลางวันเนี่ยเขาจะพักผ่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะนอนเลย
เวลาพลบค่ำเนี่ยฮะประมาณสัก 18 นาฬิกาเนี่ยเขาจะออกไปหากิน นะครับเขาจะบินไปที่
ค่ะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดสระบุรีนะเป็นรอยต่อ
โอ้โฮ ค่ะ
ก็จะไปหากินอยู่แถวแถวเขาใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะกลับมาเวลาประมาณรุ่งสางนะฮะตี
อืม
5 6 โมงเช้าเนี่ยก็จะบินมาแล้วก็จะมาเกาะอยู่ตามต้นไม้จะไม่ไปรบกวน
ค่ะ
ผลผลิตพืชผลของเกษตรกรในบริเวณนั้นเลยครับตั้งแต่ที่เขามาอาศัยอยู่ที่
อืม
วัดหนองสีดาแห่งนี้ครับ
ค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาใหญ่เองก็อุดมสมบูรณ์นะคะก็ไปหาอะไรที่เป็นของกินที่นู่นนะคะซึ่งที่วัดหนองสีดานี้นะคะก็ทราบว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเองเวลามาสระบุรีเนี่ยก็จะมาแวะชมมาดูค้างคาวตอนที่กำลังจะ ทั้งบินกลับหรือว่าตอนที่เขานอนอยู่อะค่ะซึ่งช่วงก่อนโควิดก็อาจจะไม่มีอะไรนะคะท่านรองผู้ว่า แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาที่เราเจอกับสถานการณ์ของโควิดอะค่ะมันกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรไหมคะเพราะว่าค้างคาวเองมันก็ถือว่าเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่ต้องระวังเรื่องของสุขอนามัยอะไรต่างๆที่นักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวชมกันน่ะค่ะ
ครับในช่วงของโควิดเนี่ยปกตินักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยได้มาอยู่แล้วเพราะว่าก็จะอยู่กันที่บ้านไม่ค่อยออกท่องเที่ยวแต่หลังจากที่โควิดได้เบาบางลงนะครับก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนะครับมาตรการของทางจังหวัดและของทางอำเภอหรือทางวัดนั้นก็ยังคงเน้นย้ำในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยอยู่ครับและก็ทางวัดเองเนี่ยนะฮะได้มี
อืม ค่ะ
จุดบริการนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ชมค้างคาวแม่ไก่โดยจะมีการบริการกล้องส่องทางไกลนะครับให้กับนักท่องเที่ยวได้ ส่องดูค้างคาวแม่ไก่ที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ต่างๆนะครับเราจะไม่ให้
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินไปยังบริเวณต้นไม้หรือไป แหงนมองดูค้างคาวเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีผลกระทบจากมูลของค้างคาวอะไรจำนวนนี้นะครับก็จึงจัดโซนให้กับพี่น้องประชาชนได้ดูแล้วก็มีกล้องขยายขนาดใหญ่ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับสามารถส่องดูค้างคาวได้จำนวน
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
หลายตัวมากเลยครับ
ค่ะ ก็เรียกว่ามีระยะห่างระหว่างนักท่องเที่ยวกับจุดที่เป็นจุด
ครับผม
ที่ค้างคาวแม่ไก่นี้อาศัยอยู่นะคะดังนั้นเรื่องของอนามัยอะไรต่างๆนี่ก็ไว้ใจได้นะคะท่านรองผู้ว่าสำหรับคนที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวกันในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์
ถูกต้องครับ ครับผมครับ
อะไรตรงนี้
ครับผมครับ
อืมค่ะค่ะนะคะก็เรียกว่าสำหรับคนที่เดินทางนะคะในช่วงนี้ก็สามารถที่จะแวะมาเที่ยวได้นะคะที่อำเภอหนองแซงนะคะถ้ามาซื้อมะม่วงเนี่ยไม่มั่นใจไม่รับประกันนะคะว่าสามารถที่จะได้ชิมกันแบบแท้ๆหรือเปล่านะคะต้องรอนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะในจุดที่เป็นจุดท่องเที่ยวอื่นๆล่ะคะท่านรองผู้ว่านะคะสำหรับคนที่เดินทางผ่านทางสระบุรีเนี่ยจะมีจุดไหนที่ให้ได้ไปเที่ยวกันบ้างอะค่ะ
ครับปัจจุบันนี้ ทางจังหวัดสระบุรีก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ในเรื่องของวัดนะครับเราก็มี วัดที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นวัดพระพุทธบาทนะครับ
ค่ะ
ราชวรมหาวิหารอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทอันนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาท ศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราอีกแห่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวจะพลาดไม่ได้ต้องมีโอกาสไปสักการะนะครับรอยพระพุทธบาทนะครับที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีวัด พระพุทธฉายครับซึ่งจะเป็น
อืม
เงาพระพุทธเจ้านะครับก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่เป็นที่ท่องเที่ยวรวมไปจนถึงวันนี้เรามี วัดที่เกิดขึ้นในจังหวัด จำนวนมากโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยก็จะมีวัดเชิงเขาครับก็จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อรวยองค์ใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ที่วัดเชิงเขา
อืม
มีถ้ำนะครับที่จำลองแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเยี่ยมชมนะครับไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่วัดเชิงเขาก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ทางจังหวัดนะครับได้ร่วมกับทาง
ค่ะ
วัดนะครับได้จัดขึ้นมาครับรวมถึงในส่วนของที่ท่องเที่ยวที่เป็นทางธรรมชาติเราพลาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยที่อำเภอมวกเหล็กนะครับก็ยังเป็นที่
ค่ะ
ที่ยังรอรับนักท่องเที่ยวอยู่ในช่วงอากาศร้อนๆเช่นนี้ครับ
ค่ะก็เรียกว่าเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะที่จะเดินทางมาเรียกว่ามีครบทุกอย่างเลยนะคะได้ทั้งความสนุกสนานนะคะแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะเป็นสถานที่ธรรมชาติที่จังหวัดสระบุรีนะคะก็วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองผู้ว่ามากค่ะนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็บอกถึงเรื่องราวดีๆที่สระบุรีค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณวีนาครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็พบกับ Thailand I Love You นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะ